ผมไม่ดูข่าวเหมือนกันมาถึงวันนี้เนี่ย ผมแนะนำหลายคนที่โทรมาอย่าไปดูข่าวช่องใหญ่ครับ เขาอยากให้เขาอยากให้ข่าวเขาดังเขาก็จะพูดเยอะ อืม เยอะขึ้นหรือเป็นคำพูดที่แทงใจเรานะเอ่อทำผิดจริงเพิ่มโทษหนักขึ้นรับยี่สิบหกปีเนี่ย เราจะไปฟังมันทำไม เราไม่ฟังมันมันก็ไม่ได้ประโยชน์จากเราใช่ไหมเออเรทคนดูมันก็น้อยลงเราไม่ต้องไปฟังมันครับเราก็ดูในสิ่งที่เราพอใจเออ เราก็ดูตามความเป็นจริงความจริงผมก็อธิบายให้ฟังแล้วที่ว่าที่ว่า โทษนะมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ จำนวนโทษมันเพิ่มขึ้นแต่ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะเขาปรับฐานความผิดในความเชื่อ แตกต่างจากศาลชั้นต้นศาลชั้นต้นบอกว่าประมาททำเออไม่ใช่ฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาเขาก็ลงสิบปีแต่ตัวนี้มาลงฆ่าคนตายโดยเจตนาซึ่งเขาลงได้อย่างไรหลายคนยังถามผมมาว่าเขาลงได้ยังไง ทั้งทั้งที่เราต่อสู้อยู่มันไม่เกี่ยวกับเราสู้นะครับ เหมือนนายตำรวจใหญ่บางคนสู้ไปเดี๋ยวตุยเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับเราสู้หรือไม่สู้จะอธิบายให้ฟังขึ้นศาลฎีกาเนี่ยเป็นยังไง นี่เหมือนกันมันไม่ได้อยู่กับเราสู้เขาหรือไม่สู้เขานะครับที่ศาลอุทธรณ์ ลงเนี่ยมันอยู่ที่เขาเนี่ยขอไหม คือพูดง่ายเขาอุทธรณ์ไหมเขาอุทธรณ์เพราะว่าศาลชั้นต้นยกสองแปดแปดเขาเขาอุทธรณ์ว่า โอ๊ยไม่ได้ไม่เห็นด้วยกับศาลชั้นต้นเนี่ยทำแบบนี้มันเข้ามาตราสองแปดแปดพอดีศาลอุทธรณ์เห็นด้วยว่าเป็นสองแปดแปดก็ลงสองแปดแปด ข้อสังเกตเมื่อวานนี้ผมผมให้ดูก็คือลงสองแปดแปดจริงคือลงอัตราที่ต่ำที่สุดของสองแปดแปดคือสิบห้าปี เป็นอัตราโทษที่ต่ำที่สุดสองแปดแปดนี่มีมีอยู่ประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่สิบห้าปีถึงยี่สิบปีศาลลงต่ำที่สุด จะไม่บอกว่าศาลเชื่อแบบสนิทใจเกลียดชังคนแบบนี้เหมือนคนบางคนพูดนะหัวข้อข่าวอย่างใหญ่เลยผมไม่ดูผมไม่ฟังครับตำรวจใหญ่คนหนึ่งคนแบบนี้ต้องประหารชีวิตเอาไว้ไม่ได้เห็นไหม เราอย่าไปฟังครับมันเสียอารมณ์ ความจริงไม่มีใครเป็นพระเจ้านะครับ ไม่มีใครเป็นพระเจ้าไม่มีใครที่รู้หมดผมก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ผมยังเชื่อว่าคนที่รู้อยู่ที่เจ็ดคนอยู่ในครอบครัวเขานั่นแหละ เออใครก็ไม่รู้หรอกเพราะไม่รู้ ทำไมพูดไปหนักไปหนาเออคนแบบนี้เลวมากต้องประหารอย่างนี้ ฟังดูผมก็ไม่เป็น ผมก็ไม่เป็น ส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเขาถ้าเราไม่ดู YouTube เขาก็ลดเราลงหนึ่งคนใช่ไหมเราแห่ไปดูมันมันก็รวยสิครับใช่ไหมเออวิวเป็นแสนสามแสนสี่แสนอย่างนี้ไม่ต้องไปดูครับ ดูแต่พวกที่เราพอใจที่จะฟังนี่แหละเออถ้าอยากได้ความรู้ก็มาดูผมผมจะอธิบายให้ฟัง ทีนี้บอกว่าสู้ไปยิ่งมีแต่ตุยกับตุยใช่ไหมอืม จะบอกให้นะเมื่อวานนี้ถ้าไปดูช่องใหม่ ทนายเขาก็บอกอยู่เขาจะฎีกา ก็ฎีกาตัวนี้เป็น ไม่ใช่เป็นข้อมันเป็นข้อเท็จจริงนั่นแหละว่าศาลลงขนาดนี้ก็คือ ฎีกาที่ดุลพินิจของศาลว่าทำไมลงสองแปดแปดแล้วลงต่ำสุด อ่าเขาบอกว่าควรจะลงสักกลางๆจำคุกตลอดชีวิตเพราะว่าสูงสุดคือประหารชีวิตกลางๆก็จำคุกตลอดชีวิตหรือไม่ก็จำคุกยี่สิบปีนี่ยังอยู่ในชั้นชั้นกลางๆเขาก็จะ เขาก็จะ ฎีกาไปเหมือนกันเพราะว่าไม่พอใจคำพิพากษาศาลอุทธรณ์อันนี้เราก็ไปฟัง ตัวนี้มา ในช่องคุณใหม่ ทนายเขาแถลงมันนั้น ถามว่าโอเคถูกต้องตามกฎหมายไหมก็ถูกต้องตามกฎหมายเขาไม่พอใจเขาก็ฎีกาต่อไปได้ครับ เออ เพราะว่านี่คือศาลอุทธรณ์ส่วนของเราก็ฎีกาเหมือนเดิมว่าเราไม่ได้ทำความผิด การที่ศาลเรียงมาว่าสุดท้ายลงว่าเราทำผิดนั้นเราไม่เห็นด้วยเพราะอะไรก็ใส่เข้าไปส่วนเมื่อวานนี้ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนทนาย ตอนหลังนี่มาฟังช่างตั้มบอกว่าป้ายังเอาทนายชุดเดิมแต่จะเพิ่มทนายอันนี้ก็ ก็คิดในมุมดีก็ดีนะครับมวยเก่าแม้จะเคยแพ้ทางมาแต่ก็รู้ลึกซึ้งในในในคดีเพราะเขาสู้มากับมือเออเขาก็จะรู้ลึกซึ้งว่าเอ้าสู้แบบนี้ศาลอุทธรณ์ไม่ให้ชนะเนาะ เราเราจะเน้นจุดไหนเพื่อที่จะชนะได้ในศาลฎีกามันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการใช้ทนายเก่าก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ ก็ ก็โอเคนะคือเรานี่ ยังไงก็ได้เพราะเราเป็นแค่ผู้ชมเนาะเราเป็นแค่ผู้ชมเป็นผู้ให้กำลังใจ อืมต้องขออภัยนะมันติดพันแล้ว เรา <laughs> ไม่ได้ทักกันเลยเออ ก็ก็ ก็ต้องถือว่าผมสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราเรากำลังจะพูดไปถึงเรื่องคดี ไม่ใช่คดีนะครับพูดไปถึงวิธีการของศาลทำไมผมบอกว่าชัยพลตกที่นั่งลำบาก ก็คือการประกันตัวไม่ได้ พอประกันตัวไม่ได้รอบต่อไปก็คือนัดละสิบสองวันนะ ทีนี้นัดหน้าก็คือสิบสองวันข้างหน้าเราขอประกันตัวอีกทีหนึ่งถ้าสองครั้งไม่ได้ แทบจะไม่ได้ประกันตัวเราจำคนหนึ่งได้ไหมคนรูปหล่อนะ ไม่ได้ประกันตัว กับภรรยาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ของลุงก็ยังดีที่ป้าอยู่ข้างนอกใช่ไหมอย่างน้อย คนหาเงินหาทอง เพื่อสู้คดีก็ยังมี เอ่อถ้าผมพูดไปเราก็อย่าตกใจอะไรมากในความคิดผมนะ ผม คิดว่าโอกาสที่ชัยพลไม่ได้ประกันตัวนี่ มีเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะครั้งแรกไม่ได้ประกันมีส่วนมาก ครั้งต่อไปต้องหาสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้ศาลเห็นว่าเราเปลี่ยนแปลง เรามีสิ่งใหม่ๆมา มาขอมามาขอมาเขาเรียกว่าอะไรมาเสนอให้ท่านเพื่อให้ท่านไอ้นี่จะไปบอกว่าเราไม่มีพฤติการหลบหนีมันก็พูดได้นะครับไม่มีอะไรแต่มันเป็นคำเดิมที่เราพูดไปแล้วนะครับ ไม่มีพฤติการหลบหนีเรานั่นเรานี่เราก็พูดไปเยอะแล้วนะ แม้แต่เรา เอ่อต้องมีภาระออกมาดูแลครอบครัวอะไรนี่ ก็น่าจะพูดไปแล้วหรือถ้าไม่ได้พูดก็พูดไปถามว่าเป็นสาระใหญ่ไหมไม่ได้ใหญ่แต่ใหม่ในรอบสองคืออะไรครับเพิ่มวงเงินครับ วิธีทำถ้าเราเพิ่มวงเงินเหมือนเดิมที่ใส่ไปแปดแสนเก้าแสนน่ะเพิ่มไปสักสามล้าน ใหม่ครับตัวนี้เพราะว่าตัวเดิมมันแปดแสนเก้าแสนนี้ตัวนี้ใส่ไปสามล้าน มันก็เป็นใหม่ก็โอเคท่านก็พิจารณาว่าเอ้ยมันประกันตัวเยอะขนาดนี้มันไม่กล้าหนีหรอกเออ นี่คือใหม่นะครับแต่ถ้ารอบสามไม่มีอะไรใหม่แล้วครับทีนี้แม้จะประกันตัวบอกว่าใส่ไปสิบล้าน ถามว่าใหม่ไหมก็ใหม่อยู่แต่มันอาจจะชินนะดื้อยานะ ก็คิดว่า ถ้าสองครั้งไม่ได้นี่ เห็นไหม คนรูปหล่อนะไม่ประกันตัวเลยนะสุดท้ายไม่ยื่นประกันเลยเขาเป็นทนายเขารู้ ว่าถ้าสองครั้งไม่ได้นี่อย่าไปเอาสามเอาสี่เลยเหนื่อยเฉยๆโอกาสไม่ได้มีเยอะ ประหารคนพูดดีกว่านะทนาย ผมว่าบางคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองใหญ่ตัวเองดีตัวเองเก่งนะพูดแทนเขาไปหมดเออแบบนี้น่าจะประหารท่านจะประหารหรือประหารมันอยู่ที่ศาลครับเพราะว่าศาลได้ฟัง ลึกกว่าเรานะถ้าท่านบอกจะประหารก็เรื่องของท่าน นะแต่เราเป็นคนภายนอกอยู่นอกศาลนี่ เราไม่มีความรู้ขนาดนั้นหรอกครับเออข้อเท็จจริงเราก็ไม่รู้ขนาดนั้นจะไปประหารเขาทำไมอ่ะทำไมเชื่อว่าเขาเป็นคนเลวขนาดนี้ขนาดนั้น ผมบอกเมื่อวานนี้แล้วว่าถ้าเขาเป็นคนเลวขนาดนั้นฆ่าลูกฆ่าหลานตัวเองเนี่ยเมียเขาอยู่กับเขาไหมเอาถามหน่อยชัยพลมีอะไรที่จะทำให้ป้าเขา ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าหรือเปล่า ดีเลิศประเสริฐศรีมีเงินร้อยล้านพันล้านไหม ไม่มี เออก็ยังเหมือนเดิมก็พออยู่พอกินพอได้ทำงานไปด้วยกัน ถ้ามีสิ่งที่เลวร้ายว่าฆ่าหลานตัวเองลูกหลานเขาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาด้วยเขาจะอยู่ด้วยไหมเราคิดแค่นี้แล้วก็คิดไปว่าเจ็ดคนนี้แหละรู้ดีที่สุด อืมแล้วมาที่นี่หกคนอ่ะ เป็นไงทีนี้เราก็ ส่วนตัวอื่นเป็นเป็นตัวประกอบเพราะเราแค่ฟังเขามามันก็เหมือนในหน้าแหลมมันก็พูดกลับไปกลับมาอยู่ทั้งวี่ทั้งวันเราก็ฟังอะไรไม่ก็ได้หรอกเราก็ไปฟังคนอื่นมาทีนี้จะจะบอกว่าเหมือนคนที่มาด่าผมว่าทนายมันโง่เนาะ เขาทำผิดที่เห็นมันยังเชียร์อยู่ ก็อยากบอกเขาเหมือนผมก็ตอบไปเหมือนกันแหละบางคนผมก็บอกไปเลยนะเออ มึงฉลาดเกินมึงฉลาดเกินถ้าฉลาดเกิน ก็น่าจะรู้ว่าศาลมันมีสามศาลมันไม่ได้จบตรงศาลอุทธรณ์เพราะฉะนั้นการที่ฉันเชื่อว่าข้างหน้า ศาลอาจจะยกก็ได้ถ้าศาลคิดเหมือนฉันเนี่ยมันผิดตรงไหนอ่ะมันผิดตรงไหนเพราะฉันก็รวบรวมพยานหลักฐานเหมือนไอ้นายนั่นแหละนายที่มาว่าฉันนั่นแหละ เออก็ฟังจากข่าวมาเหมือนกันช่องอีจันบ้างช่องนั้นช่องนี้บ้าง ก็สรุปด้วยความเชื่อตัวเองเราก็มีความเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นเขาไม่ได้ทำผิดเราก็เชื่อแบบนี้ แล้วสุดท้ายถ้าไม่เถียงก็คือจะไม่เถียงเมื่อศาลฎีกาออกมานะส่วนการจะหนีการจะหนีไปเหมือนเหมือนหลายคนนะ อ่า เหมือนหลายคนที่บอกว่า พอเขาเปื้อนอ่าพอเขาเปื้อนถูกออกหมายจับก็หนี ก็แล้วแต่คุณคุณสะอาดคุณก็ไปนะครับส่วนเรา ผมไม่เคยคิดนะว่าการที่ เชื่อว่าคนไหนกระทำความผิดเราจะเป็นคนเลวไปด้วย เราจะเป็นคนเลวเลวทั้งด้านมันสมองเลวทั้งเรื่องความเชื่อมันไม่มีครับ